บ้านพักสกปรกนะคะ <laughs> หญ้ารกนะคะ ก็เลยต้องตัดหญ้าให้เรียบร้อยนะคะ มาอยู่บ้านท่านอย่านิ่งดูดายนะคะ บ้านวัวบ้านควายให้ลูกท่านเล่นนะคะ เราอยู่บ้านพักครูนะคะ เราก็ต้องทำบ้านพักให้สวยงามนะคะ น่าอยู่นะคะ แต่มองไปมีคุณยายนั่งอยู่ นั่งชมลูกเขยตัดหญ้านะคะ <laughs> ตัดหญ้าบริเวณด้านหน้านะคะ คิดว่าจะหาอะไรมาปลูกนะคะ ตรงนี้ ให้มันมองดูแล้วเขียวสวยนะคะ จะหาต้นไม้ต้นอะไรมาวางนะคะ ก็จะสวย ก็ตรงนี้นะคะเป็นประตูที่สองนะคะ ทางเข้าโรงเรียนแต่ว่าถ้าเสาร์อาทิตย์จะเปิดทั้งวันนะคะ แต่ถ้าวันปกตินะคะ ก็จะปิด แปดนาฬิกาสามสิบนาทีนักการก็จะมาปิดแล้วนะคะ ให้เข้าประตูด้านเดียวนะคะ ไม่ให้เข้าสองด้าน คุณครูที่อยู่ทางนี้นะคะ ก็ต้องถ้าวันปกติก็ต้องเข้าประตูด้านเดียว เข้าประตูแรกนะคะ ที่มียามอยู่นะคะแต่ก่อนตรงนี้ก็ปลูกดอกไม้นะคะ แต่ว่าตอนนี้มันไม่ได้ปลูกนะคะ เดี๋ยวจะหากระถางนะคะ มาปลูกวางไว้ ให้ให้เขาสวยๆมีพื้นที่เล็กๆนะคะ นิดนึงนะคะก็ตัดตัดไปนิดนึงแล้วก็สะอาดแล้วล่ะค่ะ เหลืออีกประมาณหนึ่งตารางเมตรนะคะ ก็จะสะอาด ตัดเสร็จแล้วนะคะ ก็จะคิดวิธีการปลูกต้นไม้แล้วล่ะค่ะ ทำเอาต้นไม้มาประดับนะคะ มาปลูกให้สวยก็จะสวยน่าดูน่าชมนะคะ คุณยายก็ถืออุปกรณ์แล้วนะคะ เกี่ยว แล้วก็จะไปทำความสะอาดตรงนั้นนะคะ กิจกรรมวันหยุดนะคะทำความสะอาด หน้าบริเวณบ้านพักแล้วก็จะลงไปสวนคุณตานาคุณยายค่ะ ไปตัดหญ้าที่สวนคุณตานาคุณยายให้สวยงามนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ไปนานแล้วมันก็รกนะคะ ไม่รู้มันมีเศษ ปูนเศษหินนะคะตรงนั้น เออมาอีกที่หนึ่งนะคะ ก็จะมาตัดตรงนี้นะคะ มาดูนะคะ ตรงนี้เอา ท่อนไม้มานะคะแล้วก็มีไม้เพราะว่าจะทำ จะทำที่ ปลูกกล้วยไม้แล้วก็ จะ ตรงมุมนั้นล่ะพ่อมุมนั้นก็ได้นะพ่อ มุมนั้นค่ะ มันไม่ไม่โอเคเหรอ มันไม่ทำงานนะคะ มันหมุนใช่ไหม เออมันหมุนมันไม่ล็อกเลย เอาเสียแล้วเหรอ
ดับแล้วไม่ดับ
เอาทำไมดับแล้วไม่ดับอ่ะ ปิดสวิตช์อย่างเดียว มันทำไมไม่ดับ <laughs> ต้องปิดตรงไหน
โอ้ย ไหนวะ
ฮะ
ก็เปิดไหนเนี่ย
ไปเพิ่งไปเอามาจากร้านซ่อมนะคะปิดแล้วไม่ดับนะคะ กดสวิตช์สีขาวลงดิ
ชาบู ได้แบบนี้เลย
จะปิดยังไงล่ะทีนี้ ปิดตรงไหนนะมันไม่ดับอ่ะ โอ้ยมันขาดมันเสียแล้ว แล้วจะหยุดทำงานยังไงทีนี้ <laughs> เครื่องจะไม่พังเหรอ
เอาดึงน้ำมันออกหรือเปล่า
นี่ก็ จะทำ ที่ดื่มกาแฟนะคะ